สวัสดีครับ ผมนายธนภูมิ สัมพุทธ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหนาว ขอต้อนรับเข้าสู่การดำเนินโครงการตำบลเข้มแข็ง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตำบลน้ำหนาว อำเภอน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์ เพื่อประกอบการพิจารณาคัดเลือกของคณะกรรมการคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่น ประจำปี พ.ศ. 2566 ของตำบลน้ำหนาว อำเภอน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์ ดังนี้
ด้านความมั่นคงทางอาหาร ได้ดำเนินการเป็นการส่งเสริมการปลูกพืชผักสวนครัว และโครงการนี้ส่งผลทำให้ผู้คนรักกันทุกครัวเรือน ทุกหมู่บ้าน จำนวน 6 หมู่บ้าน ด้านความมั่นคงในชีวิต มีกิจกรรมกลุ่มอาชีพ มีการช่วยเหลือในการปรับปรุงพัฒนาที่อยู่อาศัย การช่วยเหลือผู้ประสบภัย ด้านความสามัคคีปรองดอง ได้ดำเนินกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาในวันสำคัญของชาติอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ด้านการยึดหลักประชาธิปไตย มีการรณรงค์ส่งเสริมหลักประชาธิปไตย ในเวทีการประชุมสัมมนาต่างๆ อย่างต่อเนื่อง ด้านการปลอดอบายมุข ปลอดยาเสพติด ตำบลน้ำหนาวได้ดำเนินกิจกรรมการลด ละ เลิก อบายมุขอย่างต่อเนื่อง และจัดกิจกรรมในการป้องกัน แก้ไขปัญหายาเสพติด ด้านการบริหารจัดการชุมชน ได้ดำเนินการจัดเก็บข้อมูลเพื่อการพัฒนาชุมชน เช่น ข้อมูล จปฐ กชช สค และการจัดทำแผนพัฒนาชุมชนระดับหมู่บ้าน ตำบล เพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการชุมชน ด้านการสร้างโอกาสและความเหลื่อมล้ำทางสังคม ได้ดำเนินการช่วยเหลือสนับสนุนการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งการให้การสงเคราะห์ประชาชนกลุ่มเปราะบางอย่างต่อเนื่อง ด้านแหล่งทุนชุมชน ตำบลน้ำหนาว ได้มีโครงการสนับสนุนและส่งเสริมให้ประชาชนเข้าถึงแหล่งทุนที่สำคัญ ได้แก่ โครงการกองทุนหมู่บ้าน โครงการแก้ไขปัญหาความยากจน กขคจ กลุ่มออมทรัพย์ กลุ่มอาชีพ รวมทั้งกองทุนที่องค์การบริหารส่วนตำบลมีงบสนับสนุนให้ประชาชนแต่ละหมู่บ้าน ซึ่งสามารถบริหารจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยึดมั่นตามหลักธรรมาภิบาล ด้านเศรษฐกิจชุมชนเข้มแข็ง ได้มีการดำเนินการส่งเสริมให้กลุ่มใดมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์และสร้างโอกาสในการเพิ่มช่องทางการตลาด การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ ตำบลน้ำหนาวได้ดำเนินการส่งเสริม สนับสนุน การน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง ให้ประชาชนสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้ดำเนินการในเรื่องที่สำคัญ ดังนี้ การบริหารจัดการป่าชุมชน และการบริหารจัดการขยะอย่างเป็นรูปธรรม มีการรับซื้อขยะจากคนในชุมชนทุกเดือน ด้านการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อการพึ่งพาตนเอง ได้ดำเนินการส่งเสริมผู้นำด้านการพึ่งพาตนเอง ผ่านเวทีประชุมอบรมสัมมนาอย่างต่อเนื่อง ด้านการสร้างเครือข่ายภาคีการพัฒนาได้ดำเนินการจัดทำบันทึกความร่วมมือการพัฒนาตำบล โครงการตำบลเข้มแข็ง และโครงการอื่นๆ เช่น แหล่งเรียนรู้ที่สำคัญในอำเภอน้ำหนาว
ตำบลน้ำหนาว อำเภอน้ำหนาว ได้ดำเนินการพัฒนาตำบลเข้มแข็ง ตามแนวทางดังกล่าวอย่างต่อเนื่อง ถึงแม้จะมีปัญหาภัยแล้ง ภัยจากช้างป่า เข้าทำลายพืชผล แต่ก็ได้ร่วมมือช่วยเหลือเกื้อกูล และผ่านวิกฤตมาได้ด้วยดี ขอขอบคุณทุกท่านไว้ณโอกาสนี้ครับ